สวัสดีครับ ผมวิษณุพุทธรักษามณีครับ ผู้อำนวยการภาคระดับสูง เอ เอ ประเทศไทยครับ วันนี้ผมจะขออนุญาต มาอธิบายนะครับ โครงการเกี่ยวกับโรคร้ายแรงนะครับ ของบริษัท เอ เอ ซึ่งเป็นโครงการที่ขายดีมากๆ ฮอตมากๆในขณะนี้นะครับ ซึ่งเป็นโครงการที่อยากบอกว่า คุณลูกลูกลูกค้าทุกท่านน่ะสมควรที่จะมีติดไว้นะครับ สมควรที่จะมีติดไว้นะครับ นอกเหนือจากสวัสดิการของค่ารักษาพยาบาลที่คุณลูกค้าอาจจะทำแล้วหรือยังไม่ได้ทำก็แล้วแต่เนี่ยลองลองดูโครงการนี้ครับ ซึ่งเป็นโครงการทางเลือกนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเข้าสไลด์เลยนะครับ ให้คุณลูกค้าได้ดูสไลด์ ซึ่งแป๊บเดียวครับ เดี๋ยวคุณลูกค้าจะเข้าใจว่าเป็นโครงการที่มันพิเศษยังไงนะครับ เดี๋ยวผมแชร์สไลด์ให้ลูกค้าดูนะครับ อ่าโอเค ถ้าถ้าบนสไลด์ที่คุณลูกค้าเห็นนะครับ เป็นประกันสุดคุ้มนะครับ ชื่อว่าประกันประกันสุดคุ้มเลย จริงๆแล้วเนี่ยผมอยากให้ไอเดียแบบนี้ครับ มันเป็นประกันชีวิตเนี่ยมันเปรียบเสมือนคุณลูกค้าซื้อ เม็ดข้าวโพดครับ เพื่อที่จะเตรียมเอาไปตำไปทำป๊อปคอร์นนะครับ ทำไมผมเปรียบเทียบแบบนี้ครับ วันนี้เนี่ย แบบนี้มันเป็นโครงการที่เปรียบเสมือนคุณลูกค้ามีเม็ดข้าวโพดที่คุณลูกค้าซื้อมาเนี่ยอยู่สามเม็ดครับ ไอ้สามเม็ดเนี้ยมันเอาไว้ในกระเป๋าเงินของคุณลูกค้าเลย เอาไว้ในซอกเก็บเหรียญก็ได้เพราะเม็ดมันเล็กมากครับ คุณลูกค้าคงรู้จักป๊อปคอร์นเนาะ คือป๊อปคอร์นเนี่ยเวลาแบบมันมันเกิดมาจากเม็ดข้าวโพดถูกต้องไหมครับ ทันทีที่ป๊อปคอร์นมันโดนความร้อนเนี่ยมันแตกโป๊ะมาเนี่ยโอ้โหมันก็พองขึ้นมาแบบเต็มเลยเต็มถุงเลย แต่วันนี้ผมให้คุณลูกค้ามี เม็ดข้าวโพดเพื่อเตรียมที่จะทำป๊อปคอร์นเนี่ยติดไว้แค่สามเม็ดก็พอครับ เม็ดที่หนึ่งได้อะไรครับ คุณลูกค้าครับบังเอิญนะ สมมติคุณลูกค้าไปบังเอิญแบบไปตรวจเจอโรคร้ายแรงอ่ะ แต่บังเอิญมันเป็นแบบระยะเริ่มต้นอ่ะ แบบที่ฉันไปเจอมะเร็งอ่ะ ในระยะเริ่มต้นถึงปานกลางเนี่ย คือแบบประกันบางแบบต้องไปรอในระยะลุกลามไงถึงจะได้เงิน แต่แบบนี้มันดีมากตรงที่ว่ามันไม่ต้องรอถึงลุกลามครับคุณลูกค้า มันแค่ระยะเริ่มต้นเนี่ย คุณลูกค้าได้เงินทันทีครับ สี่แสน บาทจากบริษัท เอ เอ ซึ่งมันดีมากๆตรงนี้ครับ ฉันตรวจเจอเจอปุ๊บฉันได้เลย สี่แสน เม็ดข้าวโพดหรือป๊อปคอร์นเม็ดที่หนึ่งเริ่มทำงานครับเม็ดที่สองครับจะทำงานก็ต่อเมื่อบังเอิญและบังเอิญนะครับ ไอ้โรคร้ายแรงที่มันมันมันเกิดขึ้นเนี่ยมันดังมันไปลุกลามครับไปลุกลามซึ่ง ไอ้เม็ดแรกที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมีสิบแปดโรคนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายตามสไลด์แล้วสิบแปดโรคมีอะไรบ้างแล้วไอ้เม็ดที่สองเนี่ยมันมีอีกสี่สิบสี่โรคครับนั่นหมายความว่าถ้าบังเอิญไปตรวจเจอในระยะลุกลามเนี่ยมันจ่ายหนึ่งล้านครับ คุณลูกค้าครับอย่าลืมนะครับ step แรกคุณลูกค้าได้ไปแล้วสี่แสนจากการเจอเริ่มต้น step ที่สองมันไม่หายไงคุณลูกค้ามันแบบมันหนักอ่ะไปเจอลุกลามไม่มีใครอยากเป็นนะครับคุณลูกค้าได้อีกหนึ่งล้านครับ ดีไหมครับไม่มีใครอยากได้มีคนทำประกันเยอะแต่ไม่มีใครอยากได้อย่างนี้แหละครับแต่ว่ามันมีดีกว่าไม่มีเห็นด้วยไหมครับ ไฮไลท์ครับคุณลูกค้าเม็ดที่สามครับเม็ดที่สามมันคือเม็ดที่มีค่ามากครับคุณลูกค้าจะสังเกตเห็นไหมครับข้อที่สามเนี่ยกรณีเสียชีวิตทุกกรณีครับเสียชีวิตทุกกรณีนั่นหมายความว่าทั้งอุบัติเหตุทั้งโรคภัยไข้เจ็บไม่จำเป็นต้องเสียชีวิตเกี่ยวกับในสิบแปดโรคหรือสี่สิบสี่โรคนี้นะครับเอาเป็นว่าคุณลูกค้าไม่อยู่บนโลกนี้แล้วเนี่ย เงินหนึ่งล้านหนึ่งแสนจะถูกส่งมอบให้กับคนที่คุณลูกค้ารักไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่สามีภรรยาหรือบุตรนะครับที่คุณลูกค้า ตอนสมัครเนี่ยจะต้องระบุชื่อรับผลประโยชน์ไว้ในนั้น เงินจำนวนนี้จะถูกส่งต่อไปให้ผู้รับผลประโยชน์ครับเท่ากับเม็ดข้าวโพดสามเม็ดเนี้ยทำงานทำงานไม่วันใดก็วันหนึ่งครับพวกเราเชื่อ คุณลูกค้าเชื่อไหมครับไม่วันใดก็วันหนึ่งนะครับไอ้เม็ดข้าวโพดทั้งสามเม็ดเนี่ยมันมีโอกาสแตกในชีวิตเราแน่นอน เพราะนั้นเนี่ยมันควรมีเก็บไว้นะครับ วันนี้ผมเสนอโครงการครับตรวจเจอโรคร้ายแรงในระยะเริ่มต้นจ่าย สี่แสน ในระยะลุกลามจ่ายหนึ่งล้านและเสียชีวิตทุกกรณีนะครับจ่ายอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนครับ พวกเราครับคุณลูกค้าครับ คุณลูกค้าดูนะครับ โรคต่างๆที่บริษัท เอ เอ ให้ความคุ้มครองนะครับ สิบแปด กลุ่มสิบแปดโรคที่ตรวจเจอเนี่ยก็มีตั้งแต่กลุ่มโรคมะเร็งเนื้องอกนะครับโรคหัวใจนะครับโรคหลอดเลือดนะครับโรคโรคเกี่ยวกับอวัยวะแล้วก็ระบบการทำงานที่สำคัญแล้วก็โรคภาวะการติดเชื้อ สิบแปดโรคนี้ตามรายชื่อนี้นะครับตรวจเจอจ่าย สี่แสน ครับเช่นอะไรครับมะเร็งในระยะไม่ลุกลาม หลอดเลือดหัวใจตีบครับคุณลูกค้าหลอดเลือดสมองครับที่ต้อง ผ่าตัดลอกนะ ลอกครับหลอดเลือดแดง เขาเรียกว่าคาโรติกครับเป็นโรคที่ไม่มีใครอยากเป็นฟังชื่อก็แบบโอ้โหเจ็บปวดแล้วฉันไม่อยากเป็นน่ะแต่คุณลูกค้าครับถ้าเราไม่ได้เตรียมอะไรไว้เลยนะครับวันนี้เนี่ยโรคบางโรคค่าใช้จ่ายสูงมากผมบอกตรงๆนะครับจากประสบการณ์ที่ผมอยู่มาสิบแปดปีสิบเก้าปีเนี่ยบางโรคค่าใช้จ่ายสูงมาก เอาเป็นว่าเจอเริ่มต้นเนี่ยคุณลูกค้าสบายใจมีเงิน สี่แสน คุณลูกค้าครับป๊อปคอร์น เม็ดเม็ดข้าวโพดผมทำงานหนึ่งเม็ดแล้วนะอ่าเม็ดที่สองครับนี่เลยครับคุณลูกค้า อีกสี่สิบสี่โรคร้ายครับตั้งแต่โรคมะเร็งเลยนะครับโรคหัวใจกลุ่มหลอดเลือดสมองอะไรครับระบบอวัยวะครับสำคัญของร่างกายเช่นเดียวกันครับโรคภาวะติดเชื้อแล้วก็กลุ่มโรคร้ายแรงสำหรับผู้เยาว์เพราะว่าโครงการนี้เด็กทำได้ด้วย คุณลูกค้าครับตรงนี้แหละครับคือไฮไลท์สี่สิบสี่โรคนี้ถ้าไปเติดตรวจเจอในระยะรุนแรงเนี่ยคุณลูกค้าจะได้หนึ่งล้านบาทไม่มีไม่มีใครอยากได้คุณลูกค้าก็ไม่อยากได้แต่ว่าวันหนึ่งถ้าเราโชคร้ายอ่ะคุณลูกค้าบังเอิญไปเจอแล้วเรามีเงินหนึ่งล้านมาเป็นค่ารักษาดีไหมครับ นะครับคุณลูกค้าครับ ไฮไลท์ครับ เม็ดที่สามครับคือเม็ดของกรณีคุ้มครองชีวิตอย่างที่ผมบอกครับถ้าไม่วันใดวันหนึ่งครับ กรมธรรม์ฉบับนี้เนี่ยวันในวันหนึ่งเม็ดข้าวโพดทั้งสามเม็ดของผมที่ผมนำเสนอลูกค้าเนี่ยที่มันอยู่ในกระเป๋าตังค์คุณลูกค้าเนี่ยมันแตกขึ้นมาคุณลูกค้าได้ใช้แน่นอน คุณลูกค้าครับวันนี้ฟังดูขนาดนี้คุณลูกค้าคิดว่าเบี้ยมจะสูงใช่ไหมครับ ผมให้คุณลูกค้าทายในใจเล่นๆกันนะครับตรวจเจอสี่แสนลุกลามจ่ายล้านหนึ่งคุ้มครองชีวิตอีกหนึ่งล้านหนึ่งแสนคุณลูกค้าคิดว่าเบี้ยเท่าไหร่ครับ คิดในใจครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกคุณลูกค้าครับผมเฉลยครับสมมุตินะฮะคุณลูกค้าคุณลูกค้าวันนี้อายุเริ่มต้นอยู่ในวัยกำลังทำงานเลยครับกำลังเริ่มต้นที่จะตั้งความมั่นคงให้กับชีวิตสมมุติอายุสามสิบแล้วกันครับเพศหญิงครับคุณลูกค้าผมให้คุณลูกค้าดูจะตกใจครับหน้านี้ครับคุณลูกค้าครับเพศหญิงครับ อายุสามสิบปีนะครับเบี้ยประกันนะครับคุณลูกค้าครับนี่ครับนี่เลยครับอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบหก บาทมุมล่างสุดเลยเห็นไหมครับ ห้าพันสี่ร้อย ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบหก ครับคุณลูกค้าฟังไม่ผิดครับ ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบหก บาทต่อปีครับต่อปีครับ ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบหก บาทต่อปีได้ความคุ้มครองที่ผมพูดมาทั้งหมดตรวจเจอระยะเริ่มต้นจ่าย สี่แสน ลุกลามจ่ายหนึ่งล้านคุ้มครองชีวิตอีกหนึ่งล้านหนึ่งแสนกรณีเสียชีวิตทุกกรณีครับคุณลูกค้าเห็นไหมครับคุณลูกค้าว่าเบี้ยประกันมันไม่แพงครับวันนี้ควรมีสิ่งนี้ครับติดตัวลูกค้าไว้ครับ ลูกค้าครับอย่าปฏิเสธเลยครับวันนี้ผมตั้งใจมากแล้วก็ส่งคลิปนี้ให้ลูกค้าดูเนี่ยอยากให้ลูกค้ามีความคุ้มครองครับผมอยากบอกคุณลูกค้าแบบนี้ครับคุณลูกค้าครับ ประกันชีวิตลูกค้า อย่ามองครับว่าการประกันชีวิตเนี่ยมันคือกำไรหรือขาดทุนครับ วันนี้เนี่ยการทำประกันชีวิตเนี่ย มีเนี่ย มันมีแต่โชคดีที่ไม่ได้ใช้ครับคุณลูกค้าแล้วก็โชคร้ายที่ไม่ได้ทำครับผมอยากบอกแบบนี้ครับด้วยความจริงใจครับวันนี้ถ้าสมมุติวันหนึ่งคุณลูกค้ามีความรู้สึกว่าโอ้โห เราต้องเจ็บป่วยอะแล้วบังเอิญไปเจอโรคร้ายอย่างเงี้ยครับเรามีประกันชีวิตตัวนี้ไปเนี่ยถือว่าเอาไว้ให้เป็นความคุ้มครองกับคุณลูกค้าครับวันนี้การทำประกันนะครับไม่ใช่ไม่ให้ใครตายครับแต่มันป้องกันความวอดวายครับให้คนที่ยังต้องอยู่ต่างหากครับทำเถอะครับคุณลูกค้า คุณลูกค้านึกเล่นๆดูนะครับสมมุติบังเอิญนะคุณลูกค้า มีความฝัน แล้วกำลังทำงานเพื่อความฝันอยากมีอยากเก็บเงินล้านแรกให้ได้บังเอิญครับคุณลูกค้าเก็บเงินได้แล้วหนึ่งล้านบังเอิญคุณลูกค้าไปตรวจเจอโรคมะเร็งคำถามก็คือคุณลูกค้าจะเอาเงินหนึ่งล้านที่คุณค้าคุณลูกค้าตั้งใจเก็บเนี่ยมารักษาโรคมะเร็งหรือไปทำตามความฝันต่อไม่แล้วครับคนส่วนใหญ่จะต้องมารักษาชีวิตรอดก่อน วันนี้จะดีไหมครับลูกคุณลูกค้ากันเงินส่วนหนึ่งครับในขณะที่คุณลูกค้าก็ทำตามความฝันไปด้วย วันนี้ถ้าความฝันของคุณลูกค้าก็สำเร็จบังเอิญระหว่างทางมันมีอุปสรรคไปตรวจเจอโรคโน่นนี่นั่นซึ่งมันแบบมีโอกาสเกิดขึ้นกับคนไทยได้สูงคุณลูกค้าการเงินบางส่วนมาเป็นค่าเบี้ยประกัน และคุณลูกค้าก็จะได้เงินหนึ่งล้านสี่แสนแล้วบังเอิญเราจากโลกนี้ไปจริงๆเนี่ยคนที่เรารักก็ไม่สบายก็ไม่ก็ไม่ลำบากครับคุณลูกค้าก็ไม่ลำบากครับคุณลูกค้าครับลองนึกเล่นๆดูอย่างนี้ครับถ้าสมเอิญคุณลูกค้าไม่มีประกันเนาะ แล้วบังเอิญลูกค้าป่วยแล้วต้องการใช้เงินสักล้านหนึ่งถึงสามล้าน คุณลูกค้าลองค่อยๆหลับตานึกสิครับว่ารายชื่อของคนหรือ เพื่อนๆคุณลูกค้าญาติหรือใครก็แล้วแต่ที่คุณลูกค้าไปตรวจเจอโรคสักโรคหนึ่งแล้วต้องใช้เงินประมาณล้านถึงสามล้านในวันพรุ่งนี้ คุณลูกค้าเขียนชื่อได้ไหมครับประมาณห้าคน เขียนชื่อเลยครับว่าใครบ้างครับถ้าคุณลูกค้าเขียนชื่อได้โดยที่คนเหล่านั้นเขายินดีที่จะให้ลูกค้าหยิบยืมได้เลยนะหยิบยืมได้เลยนะแต่ก็มีข้อแม้ว่าคุณลูกค้าต้องคืนเขาใช่ไหมหยิบยืมได้เลยหรือให้ฟรีหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยห้าคนคุณลูกค้าเขียนชื่อได้ไหม คุณลูกค้าครับถ้าคุณลูกค้าเขียนชื่อไม่ได้ วันนี้เราพบกันแล้วครับเขียนชื่อผมลงไปครับวิษณุพุทธรักษามณี ผมชื่อไอซ์ครับ ผมยินดีครับจะเป็นคนคนนั้นณวันที่คุณลูกค้ามืดมนที่สุดในชีวิตจะมีผมคนหนึ่งครับที่ยื่นมือ ให้คุณลูกค้าจับไปอย่างมั่นใจครับโครงการนี้ผมอยากให้คุณลูกค้าเลือกและตัดสินใจครับเบี้ยไม่แพงครับ ยินดีบริการนะครับคุณลูกค้าผมขอบคุณคุณลูกค้ามากที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับผมพยายามตั้งใจมากพูดถูกบ้างผิดบ้างก็ให้อภัยนะครับแต่โดยสาระสำคัญ คือโครงการนี้ดีมากๆจริงๆครับโครงการนี้ไม่มีไม่ใช่เบี้ยทิ้งทั้งหมดนะครับเป็นโครงการที่มีเงินออมตั้งต้นด้วยนะครับยี่สิบปีคุณลูกค้าสามารถใช้เวนคืนกรมธรรม์มีมูลค่าเงินสดนะครับเงินกลับเข้ากระเป๋าคุณลูกค้าด้วยแล้วก็โครงการนี้เบี้ยอาจจะเพิ่มบ้างตามช่วงอายุนะครับแต่ก็ไม่ได้เพิ่มเยอะอะไรมากมายถ้าเทียบถ้าเทียบกับเบี้ยประกันในแต่ละปีที่มันถูกเหลือเกินและกับสิ่งที่ เอ เอ มอบให้คุณลูกค้าไม่ว่าจะเป็น สี่แสน หนึ่งล้านและก็หนึ่งล้านหนึ่งแสนสำหรับความคุ้มครอง ขอบคุณมากครับคุณลูกค้า ดูคลิปนี้จบอย่าลืมนะครับกดไลน์หรือโทรหาผมได้เลยสมัครทันทีครับเรามีบริการสมัครออนไลน์ด้วยครับผ่านลิงก์ครับเดี๋ยวนี้ไม่ต้องเจอหน้ากันก็สมัครออนไลน์ได้แล้วครับคุณลูกค้าขั้นตอนง่ายมากผมจะส่งลิงก์ให้คุณลูกค้ากรอกครับแล้วจากนั้นนะครับคุณลูกค้ารอเซ็นชื่อผ่านโทรศัพท์แล้วก็ชำระเงินนะครับเข้า เอ เอ โดยตรงโดยการยิงผ่าน คิว อาร์ Code ครับหรือตัดบัตรเครดิตออนไลน์ตัวแทนอย่างผมนะครับไม่เก็บเงินคุณลูกค้าครับไม่สามารถเก็บเงินลูกค้าได้โอนเงินเข้าบัญชีผมก็ไม่ได้ครับผิดครับคุณลูกค้าสบายใจได้ทำเงินเข้าบริษัทแน่นอนครับผมอยู่มาสิบเก้าปีครับ ผมมั่นใจครับผมมืออาชีพมากเพียงพอที่จะดูแลคุณลูกค้าขอบคุณครับขอบคุณครับหวังว่าผมจะได้เป็นตัวแทนดูแลคุณลูกค้าครับสวัสดีครับ